สวัสดีครับกับล้างท่อร่วมไอดีอุด อี จี อาร์ ซ่อมรถยนต์นะครับ by ช่างเกตหรือช่างสายฝนนะครับ วันนี้ก็เป็นวันที่เจ็ดนะครับกันยายนพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับ วันนี้กับ Isuzu D-Max นะครับปีสองพันเจ็ดนะครับเครื่องสองพันห้านะครับมาด้วยอาการไฟเครื่องยนต์โชว์นะครับจากการจับโค้ดดูแล้วนะครับตัวนี้ จะเป็นรหัส พี ศูนย์สี่ศูนย์สาม นะครับเป็นการทำงานบกพร่องของมอเตอร์ อี จี อาร์ นะครับ ตัวนี้ก็ที่ระยะนะครับ ห้าแสนหกหมื่นห้าพันเก้าร้อยสิบสาม กิโลเมตรนะครับ เดี๋ยวเราจะมาทำการล้างนะครับแล้วก็ อุด อี จี อาร์ แล้วก็ใส่สาย แอร์ โฟร์ ปิดการทำงานไปเลยนะครับถ้าตัวนี้เข้าศูนย์ก็งบประมาณอยู่ที่ รวมค่าแรงก็อยู่ เจ็ดพัน อัพนะครับแต่เป็นการเปลี่ยนเฉยๆนะครับแล้วลบไฟโชว์นะครับ แต่มาจบที่เรานี่ทำการล้างอุดแล้วก็ใส่สายปิด แอร์ โฟร์ ไปเลยนะครับ หรือท่านที่มีงบก็ทำการ remap ปิดก็ได้นะครับ
สภาพก่อนล้างท่อร่วมไอดีนะครับ รู้สึกว่าคันนี้จะเคยทำการล้างท่อร่วมไอดีไปแล้วนะครับตัวนี้ เราจะทำการเก็บงานให้นิดหน่อยนะครับตัวนี้ก็จบส่งงานได้นะครับ ส่วนประเด็นนะครับตัวนี้เป็น แผ่นอุดเป็นเหล็กนะครับตัวนี้ ก็การใช้งานก็ จะไม่ยาวเท่าไหร่นะครับตัวนี้ การนานๆเดี๋ยวเกิดการผุก่อนได้นะครับแนะนำให้เป็นสแตนเลสแท้สามศูนย์สี่นะครับ แผ่นสแตนเลสเขาจะไม่ดูด กับเหล็กไม่เหล็กนะครับ นี่นะครับ อันนี้คือเหล็กนะครับ แต่ถ้าเป็นสแตนเลสก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ ภาพของ ท่อร่วมไอดีนะครับหลังทำการล้างนะครับ อันนี้ก็รอทำการประกอบนะครับตัวนี้ สภาพด้านในครับเราจะล้างให้สะอาดที่สุดนะครับ เพื่อที่ว่าอากาศจะได้ไหลลื่นแล้วก็โล่งนะครับตัวนี้ตัวนี้ทำการอุดเลยนะครับตัวนี้ ท่านที่สนใจก็ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ แล้วก็สภาพของเรือเร่งนะครับ ทำการล้างแล้วก็พวก อาร์ จี อาร์ นะครับ
สภาพของช่องพอร์ตไอดีข้างฝาสูบนะครับหลังทำการล้างนะครับตัวนี้ เราจะล้างให้สะอาดที่สุดนะครับเพื่อที่ว่าอากาศที่ไหลลื่นเข้าไปใน ห้องเผาไหม้ได้สมบูรณ์นะครับทำให้การเผาไหม้สมบูรณ์สะอาดยิ่งขึ้นครับ ก็ท่านสนใจนะครับติดต่อศูนย์ แปด ศูนย์ สาม สาม เจ็ด เก้า เก้า ห้า ศูนย์นะครับ พิกัดบ้านคลองล้างนะครับตำบลกรอกสมบูรณ์อำเภอศรีมหาโพธิ์จังหวัดปราจีนบุรีนะครับเขตนิคมอุตสาหกรรมสามสี่นะครับ ช่างเกตหรือช่างฝนนะครับติดต่อได้เลยนะครับสวัสดีครับ